ผมเห็นคุณพระคุณเจ้าโดนจับกันจ้าละหวั่นทุกๆวันนี้ ไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกดีหรือไม่ เพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีส่วนช่วยทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพนันออนไลน์ ที่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในปัจจุบันลดลงได้เลย ผมก็เลยอดไม่ได้ที่จะคิดถึงผลงานการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของบิ๊กโจ๊กในอดีต ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนที่ท่านยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ถ้าพูดถึงผู้ที่มีผลงานโดดเด่นเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นที่ประจักษ์บิ๊กโจ๊กน่าจะเป็นชื่อต้นๆอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยครับ หลายท่านที่เพิ่งจะเริ่มติดตามข่าวเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กก็คงจะเหมือนกับผมที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ว่าบิ๊กโจ๊กมีผลงานอะไรบ้างในอดีต ผมเลยรวบรวมเอามานำเสนอให้แก่ผู้ที่ยังไม่เคยรับรู้ว่าบิ๊กโจ๊กคือตำรวจผู้ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจัง ไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆจะอยู่แห่งหนใดถ้ามันทำร้ายคนไทยเป็นภัยกับสังคมเป็นอันต้องได้เจออิทธิฤทธิ์ของบิ๊กโจ๊กอย่างแน่นอนครับ การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของบิ๊กโจ๊กในอดีตประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และการปฏิบัติหน้าที่ก็ตกเป็นข่าวให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบกันอย่างต่อเนื่อง ไม่มีนายตำรวจท่านอื่นท่านใดที่มีข่าวเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากมายเท่ากับบิ๊กโจ๊ก แล้วก็ไม่มีตำรวจท่านใดเหมือนบิ๊กโจ๊กที่ลงทุนเหินฟ้าไปตามล่าไม่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะอยู่ไกลสักแค่ไหนก็ไม่พ้นเงื้อมือบิ๊กโจ๊กที่จะตามไปจับให้หมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์ พม่า กัมพูชา ดูไบ มาเลเซีย หรือเวียดนาม ดังที่ปรากฏเป็นข่าวที่ผมได้รวบรวมให้ได้รับชมกันในคลิปนี้ครับ ซึ่งผลงานเหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในจำนวนผลงานอื่นๆอีกมากมายจำนวนนับไม่ถ้วนที่ยากที่จะมีตำรวจท่านใดเทียบได้ครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้นอกจากจะมีที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศซะเป็นส่วนใหญ่แล้ว ก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ปักหลักตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทย ซึ่งอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้มีทั้งชาวรัสเซีย ญี่ปุ่น จีน และเวียดนามครับ บิ๊กโจ๊กใช้แผนการปราบปรามเชิงรุกด้วยการติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในต่างประเทศที่เป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้ เพื่อขอความร่วมมือและหารือแนวทางในการปฏิบัติการกวาดล้าง ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในทุกพื้นที่และทุกประเทศ ถึงแม้บิ๊กโจ๊กจะจับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าคุกไปมากแล้ว แต่ทุกๆวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ยังโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เป็นภัยอันตรายอันดับหนึ่งของสังคมไทยอย่างต่อเนื่อง ทำให้คนไทยสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากมายมหาศาล ปัจจุบันข่าวการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังเหมือนกับที่บิ๊กโจ๊กเคยทำในอดีตดูเหมือนจะลดน้อยลง เหมือนจะไม่มีการจัดการอย่างเอาจริงเอาจัง อย่างเช่นมาตรการตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตของรัฐบาล เพื่อจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่สุดท้ายบทสนทนาระหว่างฮุนเซนกับหลานรักอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีของไทยก็ทำให้พวกเราได้รู้ว่าเป็นแค่การขู่ไม่เอาจริง หรือส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะตำรวจจะเข้าวัดซะส่วนใหญ่ในช่วงนี้ เราก็เลยเห็นแต่ข่าวตำรวจจับพระ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับ ว่าการจะปราบปรามพวกอาชญากรข้ามชาติเหล่านี้ คุณต้องมีสติปัญญาที่เหนือกว่า และต้องเก่งกว่าถึงจะตามจับพวกมันได้ แต่ถึงไม่เห็นเป็นข่าว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจำนวนแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นลดน้อยลง คนไทยก็ยังตกเป็นเหยื่อถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกกันอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่มีการปราบปรามกันอย่างจริงจังหรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพราะมีตำรวจสีเทาที่รับรายได้จากเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้หรือไม่ ที่บิ๊กโจ๊กต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะความมุ่งมั่นที่จะกำจัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทย ซึ่งเป็นการตัดรายได้นี้หรือไม่
ตำรวจสีเทาเหล่านี้
ผมก็ไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับ อันนี้ก็ขอฝากเป็นข้อคิดข้อสังเกตให้กับพวกเราได้พิจารณากันครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมมั่นใจ คือทุกคลิปที่ผมลงเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กจะมีประชาชนคอมเมนต์กันเข้ามาจำนวนมหาศาล ที่ต่างก็คอมเมนต์เข้ามาเรียกร้องต้องการสิ่งเดียวกัน และนั่นก็คือต้องการให้บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
นะฮะเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับที่รัฐปีนังนะครับหลังจากสืบทราบว่าที่นั่นนะครับเป็นฐานการปฏิบัติการ
อืม
call center
อืม
ที่ไปตรวจสอบคือเป็นบ้านหรูสองชั้นนะครับเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยตารางวานะครับตั้งอยู่บนเนินเขาย่านเพลยูตันจุงโกกงนะครับเขตตันจุงบุหงานะครับห่างจากใจกลางเมืองปีนังประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้างล่างเนี่ยก็ทำเป็นจุดที่เขาสำหรับแก๊ง
ครับ
call center เขาโทรศัพท์ฐานการผลิตต่างๆฐานฐานการทำงานของเขาข้างบนเป็นห้องนอนนะครับพบคนไทยนะฮะ
อืม อืมอืม อืม
ไปทำ call center
สิบราย
ครับ
ไต้หวันสองรายรวมสิบสองรายไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนไทยด้วยกันเอง
อืมคนไทยนี่แหละเป็น
สุดยอดจริงๆนะคนไทยกลุ่มนี้
เพราะ ถ้าหลอกคนไทยเนี่ยต้องไปตั้งฐานการหลอกที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อืม
อืมเป็นมันเป็น
มันจะได้ตามจับลำบาก
อ่า
คอลเซ็นเตอร์ก็ไม่มีอะไรครับอย่างที่เราเคยได้ทราบข่าวกันนี่แหละก็คือโทรเข้ามาต้องคุณต้องโอนเงินเข้ามาไม่งั้นคุณจะถูกจับหมายจับบัญชีจะถูกตัด
มุก อ่า นู่นนี่นั่น
ระหว่างไทยกับไต้หวันนะครับในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับก็คือ call center นะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งแล้วสร้างความเสียหายให้ประเทศไทยมา ยาวนานนะฮะสิบกว่าปี วันนี้เราร่วมมือกันในการจับกุม ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับวันนี้ ไทยกับไต้หวันไม่มีเส้นแบ่ง
เมื่อช่วงสายวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พร้อมด้วยนาวาเอกพิเศษพลวัฒน์อินทรวิเศษ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศประจำกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ เข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า กาเรตหมู่บ้านโพซาดัสวิลเลจในเขตอาราบังกลางกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ หลังสืบทราบว่าเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ล่าสุดโทรศัพท์ไปลวงเหยื่อชาวไทยในจังหวัดนนทบุรีได้เงินไปกว่า สองล้านบาท เมื่อสืบสวนขยายผลแกะรอยพบว่าแก๊งนี้ตั้งฐานอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์จึงประสานงานทั้งสองประเทศวางแผนจู่โจมทลายเครือข่าย สร้างความแตกตื่นตกใจให้กับกลุ่มผู้ต้องหาในบ้านพยายามจะหลบหนีแต่ไม่รอดถูกจับกุมได้ สิบเก้า คนเป็นชาวไต้หวัน สาม คนและชาวไทย สิบหก คน พร้อมของกลางจำนวนมากโดยเฉพาะโพยบทสนทนาที่ใช้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โดยอ้างชื่อเป็นพลตำรวจตรีสรายุทธสงวนโพไค ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่